โลกจำอะยังไง
ยังไง
อ่ะถ้าปูเป้
หนูอ่านคอมเมนต์นี้ได้ไหมอะ
ปูเป้จะเล่นเหรอปูเป้
เขามีคอมเมนต์ว่าอะไร
หนูชอบอันนี้มากเลย
บอกว่า
รักพี่เวียเหมือนที่พี่เบลล่ารัก
อะไรอ่ะ ไม่ชอบให้เลยเหรอ
ปูเป้ชื่ออะไรปูเป้ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอาไปเลยครับ